โอ้ยใครๆก็อยากรู้นะว่าพระเยซูเป็นใครเป็นพระเจ้าเหรอใครตอบได้บ้างอะพระองค์เป็นใครอะอยากรู้เหมือนกันอะ สวัสดีค่ะพบกับเก๋วรรณดากับรายการ JAISAMARN Talk รายการทอล์กสบายๆแต่มีสาระที่จะทำให้คุณค้นพบและเจียระไนเพชรที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณค่ะตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง EP ที่36แล้วนะคะ ในตอนนี้เราก็ก้าวมาสู่ในเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะซึ่งเป็นเดือนที่คนมากมายนั้นเฉลิมฉลองนะคะวันสำคัญของคริสเตียนมีเยอะมากมายเลยค่ะแล้วก็วันสำคัญนั้นก็เล็งไปถึงวันของพระเยซูคริสต์นะคะคนก็มีคำถามมากมายเลยค่ะว่าพระเยซูคริสต์นั้นเป็นใครเป็นศาสดาของศาสนาคริสต์หรือไม่บางคนบอกว่าเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาบางคนบอกว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแล้ววันนี้นะคะผู้ที่จะให้คำตอบกับเราได้ดีก็คือท่านอาจารย์มนูศักดิ์ กมลมาตยกุลนะคะศิษยาภิบาลผู้อาวุโสคริสตจักรใจสมานและท่านก็นั่งกับเราอยู่ตรงนี้แล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คำถามแรกเลยนะคะอาจารย์คะมองในเรื่องของพระเยซูคริสต์นะคะอยากให้อาจารย์อธิบายให้ฟังนะคะว่าจริงๆแล้วพระองค์เป็นใครกันแน่คะ
ก็ ถ้าตามพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับก็บอกชัดเจนว่าพระเยซูเนี่ยเป็นพระบุตรของพระเจ้านะครับที่ลงมาจากสวรรค์ พระเยซูประกาศเองว่าพระองค์มาจากเบื้องบน นะเพราะฉะนั้น ในแง่หนึ่งพระองค์เป็นมนุษย์ธรรมดาใช่เหมือนอย่างเรานี่นะครับมีร่างกายมีความเจ็บมีความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยต้องนอนต้องพักผ่อนต่างๆเหล่านี้แต่ว่าในอีกแง่มุมหนึ่งพระองค์ทรงมาจากสวรรค์เป็นพระเจ้า อยู่ในพระองค์เองด้วยอันนี้เป็นปริศนาที่หลายคนอาจจะเข้าใจยากหน่อย
ยากพอสมควรนะคะอาจารย์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแต่พระองค์ก็ลงมาเป็นมนุษย์ด้วยเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
แล้วพระองค์ก็ สามารถสำแดงความเป็นพระเจ้าให้กับเราในร่างของมนุษย์ โอ้โหอันนี้ก็ต้องใช้เวลาในการศึกษานะคะ
ใช่ครับ
อะไรที่ยืนยันนะคะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าอะค่ะ
ถ้าจะเกี่ยวข้องกับวันคริสต์มาสเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็คือการที่พระองค์เนี่ย คลอดจากหญิงพรหมจารี คือนางมารี
อันนี้คือ point สำคัญเลย
อันนี้คือ point สำคัญเลยเพราะว่านี่เป็น
ค่ะ
นี่ไม่ใช่อุ้มบุญนะครับนี่ไม่ใช่เป็น เทคนิคต่างๆทางการแพทย์เพราะว่านั่นเป็นเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับยาวนาน 2,000 กว่าปีก็ แต่ว่าเกิดขึ้นโดย ฤทธิ์เดชของพระเจ้า นะเป็นการยืนยันว่า เด็กคนนี้ที่คลอดมานั้น ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาโดยทั่วไป
เรื่องนี้เราสามารถที่จะพิสูจน์ได้ศึกษาได้มีพระคัมภีร์เขียนไว้แต่ว่าทุกอย่างไม่ใช่เรื่องเล่าใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ไม่ใช่เรื่องเล่านะครับเป็นเรื่องที่บันทึกเอาไว้ในความเป็นจริงและเราต้องรู้ว่า หลายคนเข้าใจว่าเอ้ยมันจะเป็นไปได้หรือเพราะว่าผู้หญิงหลับนอนกับผู้ชายเดี๋ยวนี้มีเยอะแยะไปหมดแต่เราต้องเข้าใจวัฒนธรรม ในยุคนั้นนะครับ ในประมาณ 2,000 กว่าปีแล้วก็ในตะวันออกกลางในอิสราเอลเนี่ย คือผู้หญิงเนี่ย เมื่อเข้าสู่วัยสาวเนี่ย พ่อแม่จะเขาเรียกอะไรนะ ดูแลอย่างใกล้ชิด
เหมือนหวงแหนเลยค่ะ
เหมือนหวงแหนเพราะว่าอะไรไหมครับเพราะว่าในบัญญัติบอกว่าถ้าเกิด
ค่ะ
มีผู้ชายคนไหนไปหลับนอนกับเขาเนี่ยก็ต้องยกให้ผู้ชายคนนั้น
โอ้ ยกให้เลยเหรอคะ
ก็ตามก็คือเป็นภรรยา
ตามประเพณีใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ตามประเพณีตามบัญญัติ
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เขาก็เลยต้อง เฝ้าระวังอย่างดีเลยนะครับลูกสาวของตัวเองเพราะฉะนั้น แล้วพระคัมภีร์ก็บันทึกแล้วก็ ชัดเจนว่าพระเยซูเนี่ยเกิดจากหญิงพรหมจารี
ค่ะอาจารย์คะแคทอลิกกับคริสเตียนเนี่ยต่างกันยังไงคะอาจารย์
ถ้าจะพูดถึงโยงกับ นางมารีนะครับทางคาทอลิกเนี่ยเขาถือว่านางมารีเนี่ยเป็นพระแม่มารีหมายถึงว่าเป็นผู้หญิงพิเศษ ที่อยู่ในระดับที่สูงกว่ามนุษย์โดยทั่วไปแล้วก็เป็นเหมือนกับระหว่างเรากับพระเยซูเนี่ยก็มีพระแม่มารีมาคั่นอยู่ตรงกลาง
อ่า
สวดภาวนาถึงพระแม่มารีต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
นะอะไรต่างๆนี้ซึ่งแต่สำหรับคริสเตียนเราอันนั้นคือคาทอลิกนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีบทสวดภาวนาถึงพระแม่มารีต่างๆเหล่านี้แต่ของคริสเตียนเราไม่ใช่ เราไม่ได้คิดว่านางมารีเป็นพระแม่หรือไปเป็นผู้หญิงที่
สูงกว่า
สูงกว่าหรือเหนือกว่าผู้หญิงโดยทั่วไปนะครับเพราะเวลาเราติดต่อต่างๆความเชื่อเราจะมุ่งตรงไปที่พระเยซูเลย
นี่คือความแตกต่าง
นี่คือความแตก
ระหว่างแคทอลิกกับคริสเตียนใช่ไหมคะ
ครับ
อาจารย์คะแคทอลิก ขอโทษค่ะถามไปแล้วหน้าที่ของพระองค์ค่ะที่ลงมาในโลกอะค่ะหมายถึงพระเยซูคริสต์เนี่ยค่ะลงมาเพื่ออะไรคะ
คือพระเยซูคริสต์เจ้าอันดับแรกเลยพระองค์มานะเพื่อที่จะ สำแดง พระเจ้าองค์เที่ยงแท้
ค่ะ
เพราะว่าในเวลานั้นคนก็มองไม่เห็นพระเจ้า นะพระเยซูบอกเสมอว่าผู้ที่เห็นพระองค์เนี่ยก็เหมือนได้เห็นพระเจ้าพระบิดา นะ จินตนาการของมนุษย์ในเวลานั้นเนี่ยก็เชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะที่เรียกว่าพระหรือเจ้า
ค่ะ
แต่ว่าไม่รู้ว่ามีลักษณะอย่างไรก็เลยมีรูปเคารพไงปั้นขึ้นมา เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแล้วก็กราบไหว้กัน
ค่ะ
นะแต่พระเยซูคริสต์เจ้ามาแล้วก็มาสำแดงพระลักษณะของพระเจ้าคือพระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้ามีความห่วงใยมีความเมตตากรุณาพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจในการที่จะช่วยเหลือมนุษย์นะแล้วก็พระเยซูมาเปิดเผย ความจริง ที่มีคำสอนในพระบัญญัติ
ค่ะ
นะคือพระบัญญัติมาทางโมเสส
ค่ะ
แต่พระองค์นำความจริงที่แท้เนี่ย ของความหมายของพระบัญญัติต่างๆเนี่ยมาเปิดเผยว่าที่แท้จริงแล้ว มันคืออย่างไรแล้วก็ มาเปิดเผยให้รู้ว่าแท้จริงนะพระเจ้าเนี่ย มีแผนการที่ดีสำหรับมนุษย์และต้องการให้มนุษย์เนี่ยกลับคืนดีกับพระเจ้า กลับใจใหม่ทิ้งความผิดบาปนะและมาเริ่มต้นใหม่ นะครับกับพระเจ้าได้นะคือไม่ใช่ว่าโอ้เรียกว่าไม่มีทางเลยนะเรา มีคนบาปนะพระเจ้าไม่สนใจเราหรอก <laughs> พระเจ้าไม่ คือเราไม่มีทางหรอกเราก็ต้อง ไปชดใช้เวรกรรมต่างๆไม่มีทาง ที่จะเริ่มต้นใหม่ได้พระเยซูมาตรงนี้
ค่ะในฐานะที่เป็นคริสเตียนเนี่ยเราฟังเนี่ยเราก็มีความพอเข้าใจได้แต่คนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนค่ะอาจารย์ก่อนหน้าที่พระเยซูจะเกิดอะค่ะเขาใช้หลักการอะไรที่ทำให้เขาแบบ ได้รับความรอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาใช้หลักการ ถ้าสมัยโน้นนะครับ คนที่ไม่ได้ เป็นยิวนะครับหรือไม่ได้เป็นอิสราเอลเนี่ยก็ยาก คือเขาจะไม่รู้ความจริงแต่ว่า เขาต้องว่าความรอดมาทางยิวนะครับพระเยซูตรัสความรอดมาทางยิวคือในพระบัญญัติเนี่ย มีคำพยากรณ์หรือคำสัญญาของพระเจ้า คนที่รอดคือคนที่เชื่อในคำสัญญาของพระเจ้า ว่าจะมีผู้หนึ่งมาไถ่มนุษย์มาช่วยเขาเรียกว่าพระมาซียานะครับพระเมสสิยาบางคนว่างั้นถ้าเราเชื่อ
ค่ะ
ในพระสัญญานี้เราก็จะรอดโดยความเชื่อ
อืม
หมายถึงว่าคนก่อนพระเยซูนี่เขามองไปสู่อนาคต แต่พวกเรารอดเนี่ยมองกลับสู่อดีตก็คือ ที่ไม้กางเขนที่เหตุการณ์ที่พระเยซู
ที่พระเยซูทำ
ใช่ที่พระเยซูทำ
ค่ะ สมัยก่อนต้องมองในอนาคตที่จะเกิด
ที่พระเยซูจะมาทำ
ที่จะมาทำแต่พอรุ่นเราเนี่ยคือเราเชื่อผ่านในอดีตที่พระองค์ทรงทำแล้วสำเร็จแล้ว
ใช่ ถูกต้องครับ
หลายคนถามนะคะว่าทำไมพระองค์ถึงยอมมาไถ่บาปมนุษย์เพราะว่า สิ่งที่พระองค์ต้องแบบแบกเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากในเรื่องของความตาย
ใช่ครับ
ทำไมพระองค์ต้องทำขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
คำตอบง่ายๆนะ
ค่ะ
เพราะไม่มีทางอื่น
ทางนี้น่ากลัว <laughs> แต่มีทางเดียวใช่ไหมคะ
คือมันไม่มีทางอื่นถ้ามีทางอื่นที่ไม่น่ากลัวเนี่ย ก็คงไม่จำเป็นต้องมาทางนี้ คือเราต้องรู้ว่าการยกบาปเนี่ย บางทีเราคิดว่ามันง่ายไงเราได้ฟรีเราเชื่อพระเยซู เราสารภาพบาปเราก็ได้รับการยกบาปแล้วดูเหมือนมันง่ายๆ
ค่ะ
แต่ว่าที่มันง่ายเนี่ยเพราะว่าไอ้ส่วนที่มันยากที่สุดที่เราทำไม่ได้เนี่ยพระเยซูได้ทำเพื่อเรา นะแล้วก็ ถามว่าถ้ามันมีทางอื่นง่ายกว่านั้นพระองค์ก็คงจะเลือก
ค่ะ
ที่ง่ายกว่านั้นแต่มันไม่มีทางอื่นไม่มีทางเดียวคือต้องจ่ายราคา นะ เขาบอกว่าค่าจ้างของความบาปคือความ ตายพระคัมภีร์บอกชัดเจนเพราะฉะนั้น ผู้ที่จะมารับแบกบาปได้คนนั้นก็จะต้องชดใช้ด้วยความตาย และพระเยซูก็ชดใช้ด้วยชีวิตของพระองค์
ค่ะอาจารย์ คือเป็นเรื่องที่ยากแต่พระองค์ทรงยอมเพราะพระองค์ทรงรักเรา ถ้าเราได้ อินกับเรื่องนี้เราจะเข้าใจเลยค่ะว่าแบบ สิ่งที่เราควรจะต้องรับโทษก็คือความตาย
ใช่ครับ
จากการที่เราทำ เพราะเราทำตั้งหลายอย่างยิ่งอายุเยอะนี่ก็ทำมาเยอะอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ เหมือนที่คนไทยเรียกว่าเวรกรรม
ค่ะ ค่ะ
เราก่อเวรสร้าง
ก็ต้องรับกรรมที่เราก่อเลยค่ะแต่พระองค์มารับเวรกรรมที่เราทำไม่ว่าจะเป็นในอดีตหรือในอนาคตถ้าเราเชื่อ
มาเยอะ ใช่ รับแทนเรา ครับ
เรื่องนี้อาจารย์อธิบายยังไงคะในเรื่องของเวรกรรมที่เราจะทำในอนาคตด้วยแต่เราเชื่อพระเยซู
คือมันเป็นอย่างนี้ เมื่อเรามาเชื่อพระเยซูแล้วเราถูกยกใช่ไหมเวรกรรมต่างๆยกหมดแล้ว แต่พระเจ้าทรงรู้ว่าเราเป็นมนุษย์อยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความบาป
ค่ะ
เพราะการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยบางทีเราอ่อนแอเราพลาด เราต่างๆเหล่านี้ มันก็พระองค์ก็ให้โอกาสนะให้เรากลับใจให้เรามาสารภาพความผิดบาปยอมรับและพระองค์ก็ ยกโทษชำระความผิดบาปของเราเพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูตายครั้งเดียว แต่มีผล ตลอด
อาจารย์คำถามนี้หนูอยากจะถามอะค่ะเพราะว่ามีคริสเตียนบางท่านพูดว่า ดีจังเลยตั้งแต่เป็นคริสเตียนเนี่ยวันอาทิตย์เราไปโบสถ์เราก็ไปสารภาพบาปที่เราทำในระหว่างสัปดาห์ก็เหมือนว่าตัวเองมีสิทธิพิเศษเหนือจากศาสนาอื่นอาจารย์มองยังไงคะ
คือไม่ได้มองว่าเป็นสิทธิพิเศษแต่มองว่าเป็นพระคุณของพระเจ้า <coughs> ที่ให้กับเรา แล้วก็คนที่จะเข้าใจความจริงนี้เขาจะรู้ว่าเมื่อเรากลับใจและเชื่อในพระเยซูเนี่ย ถ้าเขาเชื่อจริงๆเนี่ยเขาถูกเปลี่ยนข้างในหมายถึงว่า ธรรมชาติใหม่ของพระเจ้าเข้ามาในตัวเขา เขาจะไม่มีนิสัยที่จะทำบาปเป็นอาจินนะเป็นประจำนะฮะ เขาเมื่อเขาพลาดขึ้นมาเขาจะไม่สบายใจเขาจะรีบกลับใจสารภาพความผิดบาปเพราะว่าธรรมชาติของพระเจ้าในตัวเขาเนี่ย มันจะทำงาน และทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจเขาต้องมาหาพระเจ้าแล้วก็ รับการชำระ
ค่ะ ก็แสดงว่าเมื่อเราเชื่อพระเจ้าแล้วเนี่ยข้างในของเราจะเริ่มค่อยๆเปลี่ยนแปลงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นการที่เราเชื่อพระเจ้ามานานๆมันมีผลไหมคะว่าเราจะเปลี่ยนแปลงได้มากขึ้น
แน่นอนเปลี่ยนโดยเฉพาะอย่างยิ่งอันหนึ่งที่จะเปลี่ยนคือรสนิยม นะแต่ก่อนเรามีรสนิยมแบบหนึ่งนะเรา โอเคชีวิตแบบเดิมในเฮฮาทำอะไรต่างๆเหล่านี้แต่พอเราเชื่อพระเยซูยิ่งเชื่อนานเนี่ย รสนิยมของเราจะเปลี่ยนไป ความคิดค่านิยมเราจะเปลี่ยนไป
แสดงว่าพระเยซู คนหนึ่งมีผลกับข้างในสำหรับผู้เชื่อด้วยนะคะ
อ๋อแน่นอน
ในสิ่งที่พระองค์ทรงมาเกิดและพระองค์ทรงมาตายแทนไถ่บาปแล้วผู้ที่เชื่อเนี่ยจะถูกเปลี่ยนจากข้างในจริงๆไม่ได้แบบมโนเพราะบางคนบอกว่าโอ้มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางคนบอกการที่เรามาเชื่อพระเยซูมันเป็นเรื่องที่ยากเพราะว่าเขาบาปเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เพราะบางคนบอกว่าเขาไม่สามารถเข้าโบสถ์ได้เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาบาปเกินไป
แต่ว่าพระเยซูมาเพื่อช่วยคนบาปให้รอด
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่คิดว่าตัวเองบาปเกินไปเนี่ยไม่มีนะคะ
ไม่มี
ไม่มีใครบาปเกินไปที่จะเข้ามารู้จักพระเยซูได้นะคะ อาจารย์คะการที่พระเยซูทรงเป็นพระเจ้า หรือไม่ทำไมถึงถูกมองว่าเป็นเรื่องสำคัญคะอาจารย์
ก็เพราะว่าในแผนการของพระเจ้าเนี่ยนะครับคนที่จะมาช่วยเราให้รอดเนี่ยต้องไม่มีบาป
อ๋อแล้วพระองค์เป็นคนเดียวที่
พระองค์เป็นพระเจ้าและลงมาเกิดเป็นมนุษย์และเกิดจากหญิงพรหมจารี จึงไม่มีบาปอยู่ในพระองค์เลย จึงทำให้พระองค์ เป็นผู้เดียวเท่านั้นที่มีคุณสมบัติ ครบถ้วน
เหมาะสม
ที่จะไถ่บาป
ค่ะ
ของมนุษย์
ค่ะ
ใช่
อ๋อก็คือว่าพระองค์เป็นผู้เดียวที่ปราศจากความบาปถ้าเราได้ศึกษาจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นในสิ่งที่พระองค์ทรงเกิดมาเนี่ยเป็นเรื่องอัศจรรย์ตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่ครับ
ตั้งแต่ที่นางมารีได้ตั้งครรภ์ เกิดธรรมชาติ
แล้วที่พระองค์เกิดแบบนั้นไม่ใช่พิสูจน์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าเท่านั้นแต่ต้องพระองค์จำเป็นต้องเกิดแบบนั้นเพื่อพระองค์จะมารับแบกบาปได้
อ๋อถ้าไป เกิดเป็นอย่างอื่นก็ไม่ได้ก็ไม่เข้าใจค่ะ
คือถ้าเกิดจากการ มีเพศสัมพันธ์ของหญิงชายเนี่ย
มีเพศสัมพันธ์ ค่ะ
เชื้อบาปจากอาดัมเนี่ย
ก็ถ่ายทอด
มันก็ถ่ายทอดลงไปใน
อ๋อ โอเคก็เลยทำให้เรามีความเข้าใจมากขึ้นว่าพระองค์ทรงเป็นใครพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงยอมเกิดมาเป็นมนุษย์อยู่ในสภาพร่างกายเหมือนเราทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
จึงทำให้เรานั้นสามารถที่จะพูดคุยแล้วรู้ว่าเนี่ยพระองค์ทรงสำแดงความรักในร่างกายมนุษย์ได้อย่างไร
ใช่ใช่ครับ
จริงๆมันต้องใช้เวลานะคะในการศึกษา
อ๋อแน่นอนแน่นอน
ค่ะเพราะคนบอกว่าแค่เชื่ออย่างเดียวแล้วเราจะเข้าใจทุกอย่างไม่ได้ ก็ต้องลองเปิดใจแล้วก็ศึกษาว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าจริงหรือไม่ก็อยากเชิญชวนนะคะคนที่ยังมีความสงสัยอยู่ก็ลองเปิดใจแล้วลองศึกษาดูนะคะแล้วพระองค์จะเป็นคำตอบให้กับท่านนะคะวันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์มนูศักดิ์มากๆเลยนะคะที่ให้ความกระจ่างกับเราเกี่ยวว่าพระเยซูทรงเป็นใครกันแน่พระองค์ไม่ได้เป็นเพียงแค่ศาสดาแต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้านะคะและผู้ที่ต้องการที่อยากจะรู้จักพระเจ้าเราเชิญชวนนะคะคริสตจักรใกล้บ้านของคุณท่านสามารถที่จะเข้าไปศึกษาในเรื่องราวของพระองค์ได้วันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์มนูศักดิ์มากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะแล้วพบกันใน EP ถัดไปนะคะแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ